FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ นี่เป็นเวลาพักผ่อนของ FC หลายท่านเลยนะครับ เพราะว่านี่ก็เวลา 22 นาฬิกาแล้ว แต่ผมเชื่อมั่นว่า FC หลายท่านคงทำงานในช่วงเวลากลางคืนหรือว่านะครับยังไม่เข้านอนนะครับ ผมขออนุญาตส่ง FC เข้าพักผ่อนเข้านอนในค่ำคืนนี้ด้วยเหรียญสำคัญเหรียญนี้ ซึ่งผมเองเคยรีวิวแล้ว 1 ครั้ง แต่ผมนำมารีวิวอีก 1 ครั้งเพื่อให้ FC เห็นความงดงามคมชัดเข้มขลังของเหรียญนี้ นั่นคือเหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนหรือพระบรมรูปนะครับในหลวงรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ครึ่งพระองค์ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศนะครับ แล้วก็มีดอกไม้นะครับพุ่มอยู่ด้านล่างผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจะแล้วก็ความจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชเหรียญนี้เนื้อทองแดงสวยชัดมากๆพลิกไปด้านหลังเป็นโฟกัสสำคัญนะครับ ประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่ขุ้ย วัดซับตะเคียนนะครับหลวงปู่ขุ้ยทิตธรรมโมนะครับ วัดซับตะเคียน จะได้ข้อความรุ่นมั่งมีศรีสุขชสนะครับ วัดซับตะเคียนนะครับ 27 ตุลาคม 50 นะครับ เหรียญนี้นะครับ รอบๆมีจุดไข่ปลารอบๆ และก็เป็นเหรียญทรงกลมที่หายากมากๆ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงสวยชัดเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ผมไม่ต้องอธิบาย FC ว่าเป็นอย่างไร ด้านหน้าตามที่เห็นนะครับ ประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะได้ข้อความจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะครับพลิกไปด้านหลังมีรูปเหมือนองค์หลวงปู่ขุ้ยครึ่งองค์นะครับที่ด้านหลัง งดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆนะครับเหรียญนี้